สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 18 สิงหาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มาดูเรื่องราวสัญญาของซาลาห์นะครับมีหนึ่งเรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องคิดหนักนะครับก่อนที่จะทำการต่อสัญญากัน แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับยืนยันว่าเขาจะเว้นที่ว่างให้กับการปั้นดาวรุ่งด้วยแล้วก็มีคนหนึ่งครับออกมาแนะแนวนะครับว่าฮาแลนด์เนี่ยควรไปหงส์จะเป็นใครกันลองมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตำนานแป้ง 400 ปีนิวยอร์กพิซซ่านะครับบางกรอบหอมอร่อย ใครที่สนใจนะครับมี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ A1 อารีแล้วก็ที่เหม่งจ่ายนะครับหรือว่าโทรสั่ง Delivery 021054555 นะครับการันตีความอร่อยหรือว่าแอดไลน์ PC Pizza ก็ได้นะรวมไปถึง บอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับพรีเมียมมินิมอลนะฮะแพ็กเกจเริ่มต้นของแฟรนไชส์ตั้งแต่ 39,000 บาทไปจนถึง 89,000 บาทนะครับเปิดบริการมากว่า 7 ปีนะครับมีการสอนสูตรให้นะครับแล้วก็มีซุ้มขายให้ด้วยสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยไปที่แฟนเพจได้เลยนะครับของบอกต่อคาเฟ่นะครับ แล้วก็หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้ก็ได้ลองโทรสอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นทั้งสองผู้สนับสนุนใจดีเนี่ยเป็นแฟนหงส์ด้วยนะอ่ะทีนี้เนี่ย มาดูกันที่เรื่องราวนะครับของ ข่าวในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นเนี่ยเรามาดูภาพการซ้อมกันก่อนแล้วกันนะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลก็ปล่อยภาพการซ้อมที่ AXA Training Center ออกมานะฮะก็จะเห็น บรรยากาศยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็จะเห็นบางคน กลับมาซ้อมหลังจากก่อนอันนี้ไม่ได้ซ้อมมาสักพักหนึ่งเหมือนกับเก็บตัวไว้เพื่อจะบางคนอนาคตไม่แน่นอนไงจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับ อาทิเช่นเนี่ยอย่างเช่นนัทฟิลิปอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ไม่ได้ซ้อม นะครับแต่ว่าตอนนี้มาแล้วแล้วก็อีกหลายๆคนครับก็มาซ้อมครับเฮนโดนะฮะปกตินะครับเตียโก้คันทาร่าตัวหลักๆมากันครบนะครับทีนี้เมื่อวานก็ในการซ้อมเนี่ยก็จะมีร้อง Happy Birthday นะครับให้กับทางออกเลตแชมเบอร์เลนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของเขานั่นเองนะฮะนี่ นะครับแล้วก็เมื่อผมไปดูใน คลิปการซ้อมเนี่ยก็จะพบว่า เน้นหลักๆเลยในเรื่องของการเข้าทำมีการซ้อมยิงประตูซ้อมการเข้าทำมีการซ้อมเซฟแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็จะได้เห็นนักเตะเรามุ่งมั่นในการทำประตู ผมว่าทีมงานก็พยายามจะให้นักเตะทุกคนเนี่ยจบสกอร์ให้เฉียบคมมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ต้องซ้อมกันหนักๆครับ ทีนี้หนึ่งคนที่กลับมาในการซ้อมครั้งนี้ด้วยแล้วก็สำคัญมากๆนั่นก็คือแอนดี้โรเบิร์ตสันครับอาจจะไม่ใช่การซ้อมเต็มรูปแบบนะแต่วิ่งรอบๆสนามด้านข้างได้แล้ว นะครับนั่นแปลว่า เริ่ม step up มาแล้ว นี่คือการก้าวมาซ้อมครั้งแรกของแอนดี้โรเบอร์สันนะ ดังนั้น การที่นักเตะซ้อมเดี่ยวๆได้แบบนี้ ผมว่าอีกไม่เกิน 2-3 สัปดาห์ก็อย่างที่ข่าวบอกเลยครับบางทีอาจจะปลายเดือนนี้อาจจะทันก็ได้หรือถ้าไม่ทันปลายเดือนนี้กับเชลซีก็หลังเบรกทีมชาติกลับมาก็น่าจะพร้อมลงเล่นดังนั้นใกล้แล้วครับล็อบโบใกล้กลับมาแล้วนะ อีก 2-3 อาทิตย์เท่านั้นรออีกนิดนึงส่วนล็อบโบเองครับก็อัพ Twitter อัพ IG เช่นกันเนี่ยเป็นภาพนี้ครับภาพตัวเขาวิ่งนะ No you can แล้วก็มีตัวหนังสือในภาพด้วยว่าคุณรู้ว่าคุณทำได้แล้วก็เขาก็อัพเป็นอีโมจิเป็นลูกตา2อันแบบแอบมองงี้อยู่นะดังนั้นตัวเขาเองก็แบบเหมือนกับก็กำลังพยายามเรียกความฟิตอยู่นั่นเองนะฮะ ทีนี้มาดู นักเตะขาออกกันบ้างดีกว่าครับเบนวูดเบิร์นเนี่ยดูเหมือนกำลังจะได้ย้ายออกนะครับ คือเมื่อคืนนี้ตอนแรกนะครับนิวโจนส์นะครับนักข่าวสายหงแดงก็รายงานมาก่อนเลยครับนำมาก่อนเลยว่า เบนวูดเบิร์นเนี่ยได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากฮาร์ตครับฮาร์ตสโมสรในสกอตแลนด์เนี่ยอยากได้ไปร่วมทีมแบบยืมตัว ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆมีอีกหลายทีมที่สนใจไม่ว่าจะเป็นทีมจากเดนมาร์กทีมจากโครเอเชียแล้วก็หลายๆทีมในแชมเปี้ยนชิพก็อยากได้แต่ว่าล่าสุดกลายเป็นฮาร์ตที่ ขึ้นมาเป็นตัวเต็งจ๋าๆเลย ทีนี้ หลังจากที่นิวโจนรายงานเนี่ยนะครับ ในเวลาถัดมาพวกสื่อสกอตแลนด์แล้วก็มีเดลี่เมลของอังกฤษด้วยแล้วก็มีสื่อสกอตแลนด์อย่างเนี้ยเดลี่เรคคอร์ดแล้วก็พวกเอดินเบิร์กอีกนะครับ ที่บอกว่า เบนวูดเบิร์นบรรลุข้อตกลงแล้วในเบื้องหลังครับบรรลุข้อตกลงกับทางฮาร์ตแล้วเตรียมย้ายไปร่วมทีมฮาร์ตแบบยืมตัว ครึ่งซีซั่นนะ เขาบอกมาแบบนี้นะข้อมูลนะตอนนี้คือครึ่งซีซั่นก็คือไปจนถึงมกรายืมไปจนถึงเดือนมกราคมจากนั้นค่อยมาว่ากันต่อว่าเอ๊ะผลงานโอเคไหมพอใจกันที่จะยืมตัวกันต่อหรือเปล่าก็ถ้า ถึงตอนนั้นถ้าโอเค ก็ยืมตัวต่อจนจบซีซั่นได้แต่เบื้องต้นเอาแค่ครึ่งซีซั่นก่อน นั่นคือสิ่งที่ข่าวเขารายงานซึ่งทำให้ผมกลับมานั่งคิดว่า จะเป็นไปได้ไหมที่ลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะเล็งแล้วว่าเอาให้ยืมสักครึ่งซีซั่นแล้วเดี๋ยวครึ่งซีซั่นหลังตอนมกราคมเนี่ยอาจจะสักเดือนนึงจะคล้ายๆกับกรณีของ แนทฟิลิปจำได้ไหมที่ตอนนั้นยืมตัวกับสตุตการ์ดแล้วก็กลับมาช่วยเราอยู่ช่วงนึง ตอนที่มกราคม เอามาแบ่งเบาภาระนิดนึงแล้วก็พอเสร็จมกราคมก็ปล่อยกลับให้กับสตุตการ์ดยืม อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามกราคมอย่าลืมว่ามันจะมีตัวที่ไปเล่นในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นประมาณ3คน1เลยโมซาลาห์นะฮะ2ซาดิโอมาเน่แล้วก็3คือเกอิต้าซึ่งเบนวูดเบิร์นเล่นได้ทั้งตัวรุกตัวริมเส้น กองหน้าแล้วก็มิดฟิลด์ เขาสามารถทดแทนได้หมดอันนี้ผมกำลังคิดทฤษฎีเบื้องไปไกลๆก่อนเลยนะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ถูกไหม ทีนี้มาดูกันที่เรื่องสำคัญครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ เป็นบทความที่มีข้อมูลที่น่าคิดเลยนะฮะผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังสิ่งที่ผมจะพูดหลังจากต่อไปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาอย่าเพิ่งแสดงความเห็นก่อนนะ บทความตัวนี้นะครับมาจาก Paul Joyce นะฮะอย่างที่ผมเปิดให้เพื่อนๆเห็นในภาพนี้เลยของ The Times ที่ผมก็สมัครสมาชิกเสียรายเดือนเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าก็รอบทความจากพอจอยรอข่าวจากพอจอยนี่แหละเพราะเป็นหนึ่งในนักข่าวสายหงแดงที่แม่นยำมากๆแต่อันนี้ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ข่าวตรงๆแต่ว่าเป็นบทความซึ่งในบทความแน่นอนเขาก็ต้องมีข้อมูลของเขานะ พอจอยส์เขียนในหัวข้อที่ว่าสัญญาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยที่เราจะต้องต่อเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลเลยต้องต่อสัญญาซาลาห์ให้ได้แต่ แน่นอนมันก็มีความ the most tricky อ่ะหรือแปลให้เข้าใจง่ายๆก็ประมาณว่ามันก็ยากมันก็ซับซ้อนในตัวของมันเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแค่พูดว่าสำคัญที่สุดต้องต่อแล้วมันจะง่ายขนาดนั้น นะครับเพราะนี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราเราอาจจะใช้คำนี้ได้เลยนะครับทางพอจอยเขาบอกแบบนั้นอ่ะผมจะไล่เรียงให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับแน่นอนครับเราทุกคนทราบถึงผลงานของซาร่าการทำประตูอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงก็เหมาะสมอยู่แล้วยังไงก็สมควรจะต้องได้สัญญาใหม่ แต่ความยากในการคุยมันก็มีเช่นกัน นะเพราะการมอบสัญญาฉบับใหม่หลังจากนี้ให้กับซาร่ามันจะเป็นค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดเป็นสถิติในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยการพูดคุยเคยพูดคุยกันไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้เลยนะแต่ว่ายังไม่ได้บทสรุปใดๆทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ความยากของการคุยสัญญากับซาร่าเนี่ย พอจอยไล่เรียงให้ฟังนะครับหนึ่งเลยสัญญาของซาร่าเนี่ยปัจจุบันเหลือสัญญา2ปีนะฮะ เหลือสัญญา2ปีแล้วก็ค่าเหนื่อยของซาร่าเนี่ยปัจจุบันรับอยู่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากที่สุดในทีมนะแล้วไอ้ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยยังไม่รวมโบนัสอีก1ก้อนโบนัสก้อนโตที่มาจากแรงจูงใจให้กับซาร่า คือทีมเราจะเป็นทีมที่ค่าเหนื่อยอาจจะไม่ได้แตะถึง 300,000 อะไรอย่างนี้แต่จะเป็นโบนัสในการแบบยิงประตูคว้าแชมป์หรืออะไรก็ตามรวมๆแล้วเป็นก้อนมหาศาล นะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เบาเลยนี่พอจอยบอกนะแล้วแน่นอนล่ะแต่ว่ามันสอดคล้องครับมันสอดคล้องกับคนอย่างซาร่าซาร่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่มีความแรงจูงใจสูงเป็นมืออาชีพสูง กระหายแชมป์อยู่ตลอดเวลากระหายการทำประตูอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย แน่นอน การคุยสัญญาหลังจากต่อไปนี้มันอยู่ในมุมที่ว่าซาร่าคือนักเตะ คนสำคัญที่สุดของเราคนหนึ่งในขณะที่ฝั่งเอเย่นของซาร่าก็รู้ครับ แล้ว ชัวร์เลยฮะพอจอยบอกชัวร์แน่นอนว่าฝั่งเอเย่นของซาร่าจะพยายามเรียกสัญญาฉบับใหม่ที่มหาศาลแน่ๆเราลองมาดูตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกปัจจุบันว่าเขารับกันเท่าไหร่บ้าง เควินเดอะบอยของแมนซิตี้รับ 385,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กิริตรับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แจ็คกิริตที่เพิ่งย้ายมาใหม่นี่นะ DKR รับ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ปอป็อกบารับ 310,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมกับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ แล้วถามว่าเอเย่นของซาร่าอยากได้เงินเท่าไหร่หมายถึงว่าจะเรียกเงินค่าเหนื่อยให้กับซาร่าได้เท่าไหร่ซาร่าอยากได้เท่าไหร่นี่คือคำถาม พอจอยไม่ได้บอกนะครับว่า เอเย่นอยากได้เท่าไหร่แต่ถ้าเราลองมาประมาณการกันล่ะสมมุติว่าถ้าเอเย่นซาร่ามองว่าซาร่าเนี่ยต้องดีกว่าทุกคนที่เห็นที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เลย สมมติ 400,000 ต้องการ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสัญญาสมมติ5ปี ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องคิดกันเลยว่า คำนวณก็ออกมาเลย 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยคิดออกมาแล้วอยู่ที่ปีละ 20.8 ล้านปอนด์เกือบ21 ล้านปอนด์ต่อปี คำนวณแล้วออกมาประมาณ4ปีเอาสัก4ปีแล้วกัน ก็จะอยู่ที่ประมาณคูณ4ไปนะก็อยู่ที่ประมาณ83ล้านปอนด์ เราต้องคิดแบบอย่างนี้เลยว่าเราจะต้องจ่ายให้กับซาร่าเนี่ยทั้งหมด83ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา4ปีนะครับหรือ สมมุติว่าเราไม่รู้หรอกว่าเอเย่นของซาร่าต้องการเท่าไหร่แบบเรียกให้เท่าไหร่หรือจะเอาแบบโดเลยไหมอย่างโรนัลโดเนี่ย 540,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มหาศาลมาก 540,000 เลย ไม่ใช่แค่ 400,000 แล้วเป็น 540,000 แล้ว คิดเป็นต่อปี28ล้านปอนด์ต่อปีหรือว่าถ้าคิดเป็น4ปีสัญญา112ล้านปอนด์ ใน4ปี เอาแบบนี้เลยไหมซึ่งเราก็ไม่รู้นี่แหละคือปัญหาเดียวที่ การเจรจามันจะเกิดคำถามขึ้นว่า ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นน่ะต้องการเงินค่าเหนื่อยมหาศาลแค่ไหน และลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่าไม่มีภาระ เรารู้กันดีว่า เศรษฐกิจตอนนี้มันก็ไม่ใช่ว่าดีนะฮะแม้ว่าลิเวอร์พูลเราจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วกับ4คนฟันไดค์อาริซงเบเกอร์ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วย แต่นั่นไม่ได้แปลว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เจอกับผลกระทบทางการเงินนะลิเวอร์พูลก็เจอกับผลกระทบทางการเงินอยู่ไม่ใช่ว่าจะทุ่มค่าเหนื่อยให้ใครก็ได้แบบไม่อั้นมันไม่ใช่แบบนั้น นะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของ FSG เนี่ยเจ้าของสโมสรเราต่างจากเจ้าของสโมสรแมนซิตี้ เจ้าของสโมสรเราเป็นกลุ่มทุนครับพอจอยบอกเป็นกลุ่มทุนที่ลงทุนเกี่ยวกับกีฬา แต่ ของแมนซิตี้เจ้าของเป็นเศรษฐีอาบูดาบีที่เป็นเหมือน เป็นคนระดับเจ้าของประเทศ ระดับเจ้าของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ดังนั้นตรงนี้ต่างกัน ซึ่งทุกวันนี้สิ่งที่ ลิเวอร์พูลทำก็คือการอัดค่าเหนื่อยรวมโบนัสอย่างที่บอกนะ การเปิดเผยข้อมูลตัวเลขล่าสุดในปี 2020 ลิเวอร์พูลจ่ายค่าเหนื่อย 326 ล้านปอนด์ ต่อปีรวมโบนัสซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองลงมาจากแมนซิตี้ทีมเดียวแล้วก็เป็นตัวเลขเนี้ย เพิ่มมาจากปี 2017 นะจาก 2017 มา 2020 เพิ่มมา 56% สำหรับค่าเหนื่อยสโมสรเราหรือถ้าคิดแล้ว ทุกๆรายได้ที่เราได้เข้ามา1ปอนด์จะต้องนำไปจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะ66 เพนนี นะครับ และเราก็รู้ดีว่า รายได้สโมสรในยุคโควิด -19 หายไปปีละประมาณ100ล้านปอนด์นะครับสิ่งที่สโมสรต้องคิดก็คือ ถ้าสุดท้ายจะเอายังไง สมมุติถ้าเอเย่นซาร่าเรียกมา 400,000 สมมุตินะถ้าเรียกมาแพงจัดโอเคถ้าเรียกมาแค่ 250,000 ผมว่าสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะพอกัดฟัน จ่ายให้ได้ ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้แน่นอนไอ้ที่ตัวเลข326ล้านปอนด์ต่อปีเมื่อสักครู่นี้รวมโบนัสมันคือตัวเลข2020นะ2021เนี่ย มันยังมีเขาเรียกว่าคนที่ต่อสัญญาไปใหม่ตัวเลขตรงนี้ก็เพิ่มไปอีกอาจจะเป็น230ไปแล้วอาจจะเป็น330ล้านปอนด์ต่อปีไปแล้วหรืออาจจะพุ่งไปแตะๆเกือบ340ล้านไปแล้ว ซึ่งมันแพงมากแน่นอนอย่างที่บอกว่าถ้าเรียกมาอย่างเช่น 250,000 300,000 ผมว่าลิเวอร์พูลอาจจะพอกัดฟันได้แต่ถ้าเรียก 400,000 ขึ้นมา อันนี้ คงต้องมานั่งคิดกันแล้วล่ะว่ายังไงจะให้ไหม 400,000 เนี่ยสมมุติหรือ ไม่เอาไม่ต่อสัญญาแล้วก็ไปหาคนใหม่ดีกว่าซึ่งถ้าหาคนใหม่เข้ามา ที่จะต้องเอาระดับเดียวประมาณกับซาร่าเนี่ยก็ต้องคิดเลยว่าค่าตัวคนใหม่สมมุติ คุณจะไปเอา นาย A สมมุตินาย A เอานาย A มา60ล้าน ค่าเหนื่อย เบื้องต้นอายุไม่เยอะมากอาจจะให้เบื้องต้นก่อนเลยสัก 200,000 150,000 200,000 สัญญา4ปีเราลองคิดซิว่า4ปีสัญญาเท่าไหร่รวมๆแล้วทั้งค่าตัวค่าเหนื่อยอาจจะแตะ100ล้านเหมือนกันดังนั้น แต่คนที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้การันตีเหมือนกันว่าจะทำได้ดีแบบซาร่าด้วยหรือไม่นี่คือสิ่งที่สโมสรลิเวอร์พูลต้องคิดครับ ถ้าเกิดมีการยื่นสัญญาเข้ามาจริงนะฮะ พอจอยทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ครับว่าเวลาตอนนี้ยังไม่ได้บีบคั้นขนาดนั้น ยังไม่ได้บีบคั้นขนาดนั้นเพราะสัญญานักเตะยังเหลือ2ปีแต่ถ้าสมมุติปีนี้ผ่านไปจนจบปี แล้วยังคุยสัญญาไม่ลงตัวกับซาร่าไม่ได้ ปีหน้าสัญญาจะเหลือปีเดียวตอนซัมเมอร์แล้วถ้าซัมเมอร์ยังคุยสัญญากับซาร่าไม่ได้อีกนั่นแปลว่าสุ่มเสี่ยงแล้วที่จะเสียฟรีถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลต้องคิดแล้วว่าจะยอมปล่อยฟรีในปี 2023 หรือจะ ขายเพื่อทำเงินก้อนสุดท้ายสมมุติถ้าต่อสัญญากันไม่ได้ในปี 2022 ต้องมารอดูกันเท่านั้น นั่นแหละครับเพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับทีเนี้ยลองมาคิดกันเล่นๆเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าพอดีว่ามีตำนานดอร์ทมุนด์คนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่า มิเชเอล ดูมิเนเก้นะฮะ เป็นตำนานของดอร์ทมุนด์คนหนึ่งเขาก็ออกมาแสดงความเห็นกับสื่อในเยอรมันคงถูกถามแหละว่า คิดว่าฮาแลนด์เนี่ย เหมาะกับทีมไหนบ้างอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเหมาะไหม นะฮะซึ่ง มิเชล ลูมิเนงเก้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตวันว่าแน่นอนเดี๋ยวเราต้องรอดูว่า มันจะเกิดอะไรอนาคตของฮาแลนด์หลังจากซีซั่นนี้นะไม่ใช่ซีซั่นนี้ ซัมเมอร์นี้เราตัดนะฮาแลนด์ไม่ย้ายอยู่แล้วแต่ซัมเมอร์หน้าเนี่ยมารอดูกัน เขาบอกว่าเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าเนี่ยเจอปัญหาการเงินที่โคตรของโคตรหนัก นะ ซึ่ง เขาเลยมองว่าโอกาสที่ฮาแลนด์อาจจะย้ายไปอังกฤษมีมากกว่า แล้วแน่นอนว่าคุณพ่อของเขาก็เคยค้าแข้งที่นั่นแล้วเขาพอจะจินตนาการได้ว่าลิเวอร์พูลก็เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เหมือนกันอันนี้ถ้าเราลองมาคิดกับเงื่อนไขเมื่อสักครู่นี้ ของซาร่านะเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เนี่ย ค่าตัวในซัมเมอร์หน้าจะมีค่าฉีกสัญญาประมาณ70ล้านโดยประมาณนะแล้วก็จะมีค่าเหนื่อยซึ่งเชื่อว่าไลโอล่าน่าจะเรียกประมาณสัก 400,000 เป็นอย่างต่ำ แล้วก็มีค่านายหน้าคือคุณจะซื้อ นักเตะจากไลโอล่าเนี่ยคุณต้องจ่ายค่านายหน้าอย่างตอนเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ไลโอล่าเรียกค่าเอเย่นอย่างเดียวกินเปล่าเลย40ล้านซึ่งผมก็มองว่าอ่ะเราลองบวกกันนะบวกกันเล่นๆเอาคร่าวๆ70ล้านค่าตัว40ล้านค่าเอเย่นแล้วก็พ่อนักเตะ แล้วก็ค่าเหนื่อย 400,000 เนี่ย สมมุติเซ็นกัน 4-5 ปีก็ตีไปเลย อีก80ถึง100ล้านก็เท่ากับว่า70บวก40เป็น110 200ล้านนี่คือแพ็กเกจที่ลิเวอร์พูลจะต้องคิดเลยว่าถ้าซื้อฮาแลนด์ภายในระยะเวลา4ปีต้องจ่ายรวมทั้งหมด200ล้าน คุ้มไม่คุ้ม อันนี้สมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องที่คิดให้ฟังแล้วสมมุติให้ฟัง นะครับก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาคิดว่าลิเวอร์พูลจะยอมไหม นะฮะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดโอกาสให้กับเหล่าดาวรุ่งนะครับได้รับโอกาส มันคือหนึ่งในตัวตนแล้วก็ในแผนงานของสโมสรเราเจอร์เก้นคล็อปเขาบอกแบบนั้นนะครับคล็อปบอกว่าเราเนี่ยจะเปิดพื้นที่เอาไว้ให้สำหรับดาวรุ่งพรสวรรค์ของเรา เราจะพยายามลองดูให้โอกาสพวกเขาดูนะฮะ มันไม่ใช่ว่าจะให้โอกาสได้กับทุกคนแล้วมันก็จะแบบแจ้งเกิดกันทุกคนคงไม่ใช่แบบนั้นแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถปั้นดาวรุ่งได้สักหน่อยนี่ถูกไหมมันไม่ใช่แบบนั้น มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันซึ่ง มันอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ในเดือนหน้าหรือในปีหน้าก็ได้ เจนคล็อปบอกว่าอย่างเช่นปีนี้ เรามีแผนเนี่ยที่จะดันเอเลียตขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ซึ่งเราดันขึ้นมาแล้ว เอเลียตมีการ pre-season ที่ดีเอเลียตเป็นเด็กอายุ18ปีก็จริงแต่เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นเด็กอีกแล้ว เขา มีฝีเท้าที่ดีแล้วเขาก็ปฏิบัติเราปฏิบัติกับเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่เด็กอีกแล้วเขาคือคนที่สร้างความแตกต่างในแดนกลางให้เราได้เขาเลี้ยงกินตัวได้เขาสามารถผ่านบอลแม่นยำสร้างมิติใหม่ๆให้กับทีมได้ เคอร์ติสโจนส์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คล็อปก็ยกตัวอย่างมาว่านอกจากเอเลียตแล้วเคอร์ติสโจนส์ก็เป็นกองกลางที่พรสวรรค์สูงของเราเป็นเด็กสเกลเซอร์เหมือนกัน แล้วก็พวกเขาเหล่านี้เนี่ย ก็จะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาทดแทน ตำแหน่งที่ขาดหายไปของไวนาดุมได้ในอนาคตด้วย ไหนจะยังมีเคสกอร์ดอนที่อายุ 16 ปีแล้วก็ตามมาอีกไม่ไกล เคสกอร์ดอนเป็นปีกนะก็เป็นเรื่องของอนาคตคือยังมีอีกหลายคนที่คล็อปก็บอกว่า ถ้าใครแววดีแววถึงก็พร้อมให้โอกาส จะเว้นที่ว่างสักนิดนึงเอาไว้ให้ คือสิ่งที่คล็อปพูดนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้แปลว่า จะโอ้โหจะทำแบบดอร์ทมุนด์นะเอาดาวรุ่งขึ้นมาเล่นกันทั้งทีมคงไม่ใช่แบบนั้น แต่คงเว้นไว้สักนิดสักหน่อยเอาไว้ให้หยอดเอาไว้ให้พอมีพื้นที่ไม่ใช่ว่าทีมทั้งทีมมีแต่ผู้เล่น senior แบบปั้นไม่ปั้นดาวรุ่งเลยก็ปั้นอย่างเช่นตอนนี้ขึ้นชุดใหญ่มาแล้วเราก็ว่ากันตามตรง อาจจะไม่ได้เยอะเท่าบางทีมอย่างเชลซีดาวรุ่งเยอะเลยแมนยูก็ดาวรุ่งเยอะแต่ของเราก็มีนะบางคนไปมองว่าเราไม่ปั้นดาวรุ่งผมก็เห็นคอมเมนต์คนอยู่ เฮ้ยมันไม่ใช่ว่าไม่ปั้นดาวรุ่งนะมีอาโนนี่ไง เป็นตัวจริงไปแล้วเคอร์ติสโจนก็กำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ใช่ไหมครับเนโก้วิลเลียมนี่ก็จะ academy ของเราทั้งนั้นเลย ใช่ไหมฮาวิเอเลียตก็ขึ้นมาแล้ว ส่วนเบนวูดเบิร์นนี่ก็ใช้ได้แต่ไม่รู้ว่ายังไงอาจจะโดนปล่อยยืมก่อนรีวิลเลียมก็ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วแนทฟิลิปนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราถูกไหมมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเลยนะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมาเองเหมือนกัน นะครับ นะ ก็ฝากตรงนี้เอาไว้นะฮะ เรื่องของโมริบ้าเนี่ยหลายคนก็มีถามเข้ามาว่าจริงไหมมีถาม inbox เข้ามาเหมือนกันก็ต้องบอกว่า สื่อที่รายงานเป็น90 มิลแล้วเขาก็เอามาเชื่อมโยงว่าหลายทีมในยุโรปรวมไปถึงบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกสนใจ อิรักโมริบ้ากองกลาง ของบาร์ซ่าที่อาจจะย้ายทีมดาวรุ่งคนนี้ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่า 90 มิลยังไม่สามารถเชื่อถือได้เต็ม 100% ขนาดนั้นให้รอติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะครับทีนี้มาสู่ช่วงสีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับบอกต่อคาเฟ่นะครับแฟรนไชส์ชานมไข่มุกนะครับแพ็กเกจเริ่มต้น 39,000 บาทไปจนถึง 89,000 บาทนะครับมีสอนสูตรครบให้มีซุ้มขายให้ด้วยนะครับแล้วก็เปิดบริการมากว่า 7 ปีมั่นใจในคุณภาพคืนทุนในระยะเวลาไม่นานนะครับสนใจสอบถามไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือจะ inbox เข้าไปโทรสอบถาม add ไลน์ตามที่เห็นในภาพนี้เลยก็ได้นะฮะรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีนะครับ บางกรอบหอมอร่อยใครที่สนใจเนี่ยมี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีแล้วก็ที่เหม่งจ๋ายโทรสั่ง 021054555 นะครับการันตีความอร่อยรวมไปถึง add ไลน์ PC Pizza ก็สั่งกันเข้าไปได้นะครับ สีสันอันแรกนะครับจะพาไปดูสถิติ ของโจเอล มาติปนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ใน 44 เกมหลังสุดนะ ที่โจเอล มาติป ลงเล่นเซนเตอร์แบ็ก ถ้ามาติปลงไปเล่นนะ 44 เกมหลังสุดแพ้แค่นัดเดียว นี่แหละฮะโจเอล มาติปสถิตินี้ น่าเหลือเชื่อจริงๆ ถ้ามีมาติปลงเล่น เราแพ้แค่นัดเดียว โอ้โหยันกันแพ้หรือเปล่าเนี่ยสำหรับ โจเอล มาติปส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับในเกมวันเสาร์นี้นะครับจะเป็นเกมแอนฟิลด์อย่าง จะเป็นเกมในบ้านในแอนฟิลด์ของเราซึ่งเป็นเกมทางการนัดแรกของซีซั่นนี้ จะมีผู้ชมเข้ามาแบบเต็มความจุ 54,000 ที่นั่ง และทางเว็บไซต์สโมสรเราก็ออกแถลงการว่านี่แหละเตรียมให้มาแต่ว่าแน่นอนที่ผ่านมาไอตอนเราทดลองระบบการใช้ตั๋วออนไลน์หรือว่า NFC Pass เสร็จไปแล้วเนี่ยเมื่อเกมที่เราอุ่นเครื่องกับโอซาซูน่าแล้วก็แอตเลติกบิลบาซึ่งมีปัญหานิดนึงตรงที่ มันสแกนแล้วมันเข้ากันมาช้าแล้วก็ มันมีปัญหาด้วยแหละมันเป็นระบบใหม่เพราะว่าไม่ต้องการให้ถือตั๋วแล้วแบบแค่เอามาสแกนกันอะทีนี้ ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอาการ delay ทำให้เกม delay ประมาณเกมกับบิลบาว delay ครึ่งชั่วโมงเกมกับโอซาซูน่า delay 15 นาทีดังนั้นเนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ขอแถลงว่าขอให้แฟนบอลเนี่ยมาถึงสนามก่อนกำหนด อย่างต่ำ90 นาที เข้ามาแบบต้องพยายามเพราะว่าต้องมาเผื่อเวลาตรงนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไม่อยากให้มันเกิดการ delay เกิดขึ้นอะไรต่างๆนานานะครับดังนั้นรอดูครับแฟนบอลคือไอ้ตอนเกมกับโอซาซูน่ากับแอตเลติกบิลบาวเนี่ยตอนนั้นแฟนบอลประมาณ 30,000 กว่าคนมั้งมันประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่อันเนี้ยร้อยเกือบร้อยน่าจะ 100% อ่ะ บรรยากาศน่าจะคึกคักแน่ๆฮะเกมวันเสาร์นี้กับเบอร์ลี่คู่หัวค่ำด้วยเตะ 18:30 น.เดี๋ยวมารอดูกันนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับประกาศมี sponsorship หรือว่า partnership คนใหม่ อันใหม่นะฮะนั่นก็คือ Think Markets นะครับ Think Market เนี่ยก็เป็นเหมือนกับแอปพลิเคชันในมือถือแบบนี้นะครับที่เกี่ยวกับการเทรดแบบเทรดหุ้นเทรดอะไรต่างๆเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ ที่ชื่อว่า Think Market นะฮะดังนั้น อันนี้ก็ถือว่า เป็นคู่ค้าอันใหม่ นะครับลิเวอร์พูลจะต้องพยายามสร้างแบรนด์ของตัวเองให้มีผู้ค้าเข้ามาเพิ่มเติมแบบนี้แหละเพื่อให้มีรายได้เพิ่มเติมในอนาคตนะฮะจะได้นำมาสามารถหมุนเวียนใช้จ่ายในสโมสรได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง สำหรับ Think Market เนี่ยเขาบอกว่ามีออฟฟิศใหญ่อยู่ที่ลอนดอนเมลเบิร์นดูไบแล้วก็โตเกียวแล้วก็มีสาขาย่อยอยู่ที่พวกเอเชียแปซิฟิกตามยุโรปต่างๆตามเซาท์แอฟริกาอะไรแบบนี้นะก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับเช่นเดิมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะ1ไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารส่วนเมื่อวานนี้เกม FIFA Online 4 ผม stream เอาไว้นะครับฟีมิโน่ควรได้สัญญาใหม่ไหมนี่คือหัวข้อครับและอะไรคือตัวแปรแล้วก็ กิจกรรม European Best Star ด้วย นะครับก็ผมเปิดกิจกรรมนี้ได้ตัวโคตรดีก็มาติดตามกันได้ขอบคุณทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ